ฉี่กระปิบกระปอยหน่วงหน่วงตรงกระเพาะปัสสาวะฉี่บ่อยมาติด สี่ห้า ครั้งเนี่ยประมาณ ห้าหก เดือนแล้วเวลาไปทำงานขับรถเดี๋ยวต้องจอดฉี่อีกแล้วแม้กระทั่งเวลาเล่นกีฬาปกติเขาไม่ปวดฉี่กันนะมันก็จะมีฉี่ออกมาหน่วงๆกลางคืนนี่แทบจะเป็นคนวิตกจริตไปก็ได้นะฮะไอ้กลางคืนฉี่บ่อยนี่ก็โอเคละกลางวันนั้นฉี่บ่อยอีกแล้วก็ฉี่ไม่สุดพอหน่วงพอฉี่ไม่ออกเนี่ยมันพยายามจะเค้นพยายามจะฉี่ให้มันออกให้มันพุ่งเหมือนกับที่เคยเป็นเกิดการอักเสบภายในกลายเป็นเรื่องของไตเรื่องของนิ่วเรื่องของปัสสาวะเรื่องของต่อมลูกหมากโตเรื่องของสมรรถภาพอีกสำคัญอีกคุณหมอก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของระบบทางเดินปัสสาวะต่อไปมันอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ฉะนั้นเท่ากับผมมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากด้วยแต่ผมโชคดีนะฮะได้เจอน้องนะฮะที่ตัวเขาทำผลิตภัณฑ์เรื่องของ P-Flow ผมก็มาทานประมาณ สิบสี่ วันปกติกลางคืนหนึ่งประมาณสี่ครั้งนะฮะกลายเป็นว่าพอทานไปเรื่อยๆประมาณสักสิบวันปัสสาวะเหลือแค่สองครั้งเรื่องของการที่ฉี่แล้วมันโทษนะฮะติดชุดชั้นในมันไม่มีฉี่ไม่สุด ฉี่กระปิบกระปอยแล้วหน่วงที่ท้องไม่มีเลย อันนี้จากผมเองนะฮะจากปากปิยพงษ์ผิวอ่อนพูดนี่คือเรื่องจริงที่ผมเป็นมา ห้าหก เดือนแล้วผมทานมาเกิดเห็นผมต่อร่างกายผมถ้ากับตอนนี้สองอย่างที่ผมดีขึ้นก็คือสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีสามารถที่จะทำงานได้นะฮะสามารถที่ออกกำลังกายได้นอนหลับสบาย